พระราชธิดาของสมิงพ่อมอน ให้นามว่าเรตยา บทบาทการแสดงของนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอม ปริญญา น้องมิเกลไม้หอมแมวทองไม้หอม และน้องแป้มปริญญาครับ
โอ้ พูดแล้วอึดอัดแทนมึงเหลือเกิน
ถึงแม้เราเป็น สตรี เราก็ ต้องมี วิชา ไว้ต่อไป ภายหน้า ไม่มีใครกล้า หาเรื่องฝีมือ แค่วคล่อง ไว้ปกป้อง บ้านเมือง นี่เดี๋ยวดูเสียงแจ๋ว เหรอ แต่งตัวสวยลิเกร้องลิเกรำ
พูดกันแต่เรานะ
อ้าวอะไรวะ อะไรแล้วมึงบอกมือทำไมเนี่ยมึงไม่ร้องแล้ว
เขาลือกันจริงป่ะไม่รู้
มึงว่าอะไร
เขาลือว่าแม่ของน้องเจไดใจเดียวมา
เหรอ
แต่กูว่ามาแน่เลย
เขาเลิกกันใช่ไหม
แต่ยังไงก็ต้องมาเพราะว่ากูเห็นลิเกเข้าไปเนี่ยได้ทุกคนเลย
มึงไม่ได้เห็นใช่ไหม อ่ะถ้าอย่างนั้นมึงใจเย็นเลย
แล้วเมื่อคืนกูฝันด้วย
ฝันว่าอะไร
กูฝันว่าแม่เขามาดูลิเกนะ
เมื่อคืนมึงฝันแม่นนี่
แล้วแม่ตบรางวัลกู 2,000 จริงๆ
เหรอ
ไม่
เออเขาว่าฝันร้าย เดี๋ยวก่อน
ฝันแม่นปะเนี่ย
ฝันร้ายหรือเปล่าวะ
ฝันจะเป็นจริงปะเนี่ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวสิใจเย็นๆเดี๋ยวเขากำลังดูอยู่ว่าถึง
เดี๋ยวดูก่อน เขาเรียกใคร
เดี๋ยวดูก่อน
2,000 ไหม
ทายได้แน่ๆ
อ่านี่
อ๋อ
น้องแอม
ขอบคุณค่ะ หุยว้าว
ฝันแม่นนะน่ะ
ความฝันก็เป็นจริงด้วย
น้องแอมใช่ไหมคะ
กับขอบคุณคุณแม่ฮะ
อ๋อ
น้องใจใดใจเดียวนะคะ
เออฝันแม่นนะน่ะ
เออ
เออ อย่างเงี้ย
รู้งี้เรานอนซะเยอะๆก็ดีจะได้ฝันกับเขามั้ง
แล้วกูทำไมไม่ฝันกับเขาบ้างเลยวะ
เออ
อย่างเงี้ยขอให้ฝันบ่อยๆนะคะ
เออ
เอามีทางนี้
กูฝันร้ายตลอดเลยช่วงเนี้ย รางวัลก่อน
แต่ทางนี้ไม่ได้ฝันนะกราบขอบคุณสำหรับ
อ่ะค่ะ เครื่องดื่มเลยค่ะ
ออนไลน์นะคะ
คุณโอ้มีออนไลน์ด้วย
มีรางวัลออนไลน์ด้วย
แจ๋วจริงๆ
อันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะที่
กูออนทั้งคืนยังไม่มีเลย
แม่ได้ตกรางวัลมานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะแหล่อวยพรให้กับแม่นะคะขอเสียงประมือนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้ชมลิเกกันต่อ
อ่ะงั้นแหละขอบคุณเลยค่ะ แหละ
โอ้ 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 รวย
อ้าว ทำไมมึงมาแค่นี้แล้วคนให้มัน2,000อ่ะ
เออ
2,000มึงจะเอาอะไรมากมาย ถ้ากูให้กู5,000กูจะแหล่ถึงบ้านกูเลย
โอ้โห
ขอบคุณคุณแม่ใจใดด้วย
อีห่าเอ้ย
ถ้ายัง
เดี๋ยวก่อน
ไงก็แล้วแต่กราบขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงเลยขอให้รวยๆนะคะ
ตามมาก่อน อะไรคะลูก
รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ เออมาเอานางแป้งมึงมาสิ
อ้าวคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
เอาสิคะ เรื่องเงินน่ะเรื่องเล็กแม่
แต่ถ้าไม่ได้อะ
ไม่ได้แล้วเรื่องใหญ่แล้ว
แม่
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
มึงนี่นะ
แต่คุณแม่ก็ยังเหมือนเดิมกับพวกเราทุกครั้งนะคะ
ชุดและชุดกูก็เดินลำบากเหลือเกิน
คุณแม่เหมือนเดิมกับพวกเราทุกครั้งเลย
เดี๋ยวกูพยายามจะกินเยอะๆจะไม่ฝันเหมือนมึงมั่ง
100 เดียวเหมือนเดิมทุกครั้ง แม่งานหน้าขอเพิ่มอีกสัก100ล้อเล่นแม่
ใจเย็น100ยาวๆได้ยาว
ฮะ
เดี๋ยวรอเงินคนแก่แม่เขาออกก่อน
ๆได้แน่นอน
บอกที่หมายผู้หวังเงินคนแก่เลยนะ
ถวายบังคมเลยคะ
คุยกันจบหรือยัง
โอกาสลืมไปว่าฟ้าหญิงนั่งอยู่นี่ด้วย
เอาหญิงอยู่เหรออยู่สิ
หญิงเองปริยา เรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ย ทุกคนต้องฝึกฝนให้อย่างดีนะ
เพลงครับพระองค์ท่าน
ต้องห่วงเพคะ โดยเฉพาะเนี่ยเก่ง
ถวายบังคมไหมคะ
สวัสดีกำนันชิง
แหม
หยอกหยอกหยอก
พระองค์นี่ขี้เล่นนะ
จ้าบางวันก็เล่นขี้เนี่ย
กำลังถิ่นที่ไหนเหรอ
หยอก
อมาตย์ดำเกิง
ฮะ
พวกเดียวกันพวกเดียวกันปะเนี่ย
หยอกหยอก
มองฉัน หมู่อมิตรขอถวายบังคมพระเจ้า
อะไรนะ
หมู่อมิตร
ไอ้นี่เคลิ้ม
ขอบใจมากขอบใจเจ้าสามคนมากที่เป็นเพื่อนดูแลพระราชธิดาของข้า
เพคะ อะไร
พระราชธิดาของเสด็จพ่อเอ๋ย เจ้ารู้หรือไม่ว่า ความเจ็บช้ำมันเกิดกับเสด็จพ่อนั้น มาเป็นเวลานานเรื่องนี้เจ้าคงรู้อยู่เต็มอกฝีไม้ลายมือของเจ้าที่พ่อเคยบอกให้เจ้าได้มันฝึกซ้อมเอาไว้ทั้งเพลงดาบเพลงทวนเจ้าฝึกบ้างหรือไม่ลูก
เรื่องนั้นท่านพ่อไม่ต้องห่วงหรอกเพคะ
นี่และที่สำคัญอย่าหาว่าฉันน่ะ
ทำไม
หม่อมฉันจะชมฟ้าหญิงเลยพระองค์หารู้ไหมว่าฟ้าหญิงเนี่ยฝึกฝีไม้ลายมือเดี๋ยวนี้นะเพคะเทียบเท่ากับฝีมือผู้ชายคนหนึ่งเลยเพคะ
นี่ไง จะพูดจริงๆเลยเนี่ย
หม่อมฉันพูดจริงเพคะ
ขอบใจขอบใจ
ทรงได้โปรดก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ บัดนี้กองทัพแห่งตองอู นำโดยองค์พระราชบุตรมังสีจักรทำศึกพระทิศติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ แค่เอ่ยแค่ใจ เออเอ่ย
เฮ้ย
ถีบกระเด็นไปนู่นเลย
มึงนี่แย่จริงเขาต้องโกรธ
ฮะ
เขาต้องโกรธ
หยิกเล็บมันเจ็บเนื้อ
โอ้โห
ขอบใจมาก บัดนี้ราชบุตรของศัตรูนั้นมันคงจะเติบโตมาเป็นหนุ่มพร้อมที่จะแก้แค้นลูกรักของพ่อเอ้ย
อะไร
พ่อต้องออกศึกอีกสักครั้งหนึ่ง
งั้นขอให้หม่อมฉัน
บัดนี้พี่เจ้าคงพร้อมที่จะออกศึกกับพวกเรา
ติดตามไปด้วยนะเพคะ
เจ้ามั่นใจนะลูกว่าเจ้าจะออกศึกคู่เคียงกับพ่อ
ท่านพ่ออย่าห่วงเลยเรื่องนี้หม่อมฉันไม่แพ้แน่
เพราะฉะนั้นถ้าเจ้ามั่นใจ เจ้า และพวกเจ้าทุกคนไปกับข้าเลย
เพคะ มาถึงเวลาที่ฟ้าหญิงจะต้องโชว์ฝีไม้ลายมือแล้วนะเพคะเร่งเสด็จ